ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Drive ในช่อง Handy Drive นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า Merry Christmas นะครับทุกคน วันนี้ก็คือวันคริสต์มาสแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ได้จะมาแกะกล่องนะฮะ Louis Vuitton ใบใหม่นะครับ เป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าด้านในเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้ได้อยู่ที่ภูเก็ตครับ แล้วก็เมื่อวานเพิ่งไปถอย ของขวัญใบใหม่นะครับที่ Central ภูเก็ตนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าด้านในเป็นยังไงนะครับ นี่ คือ เป็นกล่อง box ของขวัญนะครับ เข้ากับเทศกาลเลย แล้วก็มีผูกริบบิ้นนะฮะสีชมพู นะฮะสวยเชียวนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูด้านในนะครับ นี่ด้านใน ก็จะเป็นกระเป๋าท่านแทนนี่ครับ เป็นกระเป๋าหนังรุ่น ALPHA นะครับ เป็นแบบสะพายนะครับผมสีดำเนาะในของจริงเนี่ยมันจะเป็นสีดำสนิทเลยนะครับ แต่ว่าในกล้องที่ถ่ายไว้ตอนนี้ก็คือไม่ค่อยดำเท่าไหร่อะครับ น่าจะเป็นเงาแบบแสงสะท้อนมากกว่านะครับ แต่ว่าของจริงที่เห็นก็คือแบบดำ ดำสวยมากเลยนะครับ Material ก็จะเป็นแบบ สีดำตัวนี้นะครับ รมควันนะครับผม เป็นรุ่น ALPHA ครับทุกคนเป็นหนังลูกวัวนะฮะลาย grain นะครับ เดี๋ยวเปิดดูด้านในนะครับ มันจะมีสายสะพายอยู่เนาะอยู่ด้านในเก็บสายสะพายอยู่ข้างในนะครับ นี่ สายสะพายสีดำนะครับ ตัวนี้เนาะก็เขียนว่าเป็น Louis Vuitton เหมือนกันนะครับ นี่สวยมากนะ แล้วก็ด้านในนะครับ ก็จะเป็นแท็ก ของ Louis Vuitton ตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับใส่โทรศัพท์กระเป๋าสตางค์นะฮะ ได้ถึงสองเครื่องเลยนะครับโทรศัพท์เนี่ยผมว่านะครับ แล้วก็ใส่ กระเป๋าสตางค์ของมีค่าต่างๆในนี้ได้นะครับ ส่วนด้านหน้าด้านนี้นะครับ จะเป็นที่เก็บ เป็นเก็บ card นะครับผมได้ทั้งหมดหกช่องด้วยกันนะครับ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ แล้วข้างๆนี้ก็สามารถเสียบแบบ ใบเสร็จอะไรต่างๆ เก็บไว้ตรงนี้ได้นะครับ เป็นธนบัตรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถ เก็บของได้เยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ส่วนด้านในก็คือเป็น box เรียบๆอย่างนี้นะครับ ด้านในบุ บุเป็นด้วยผ้านะครับเพื่อนๆนี่ ผมชอบมากเลยนะครับ ตัวนี้ Love at First Sight เลยครับ เพราะว่าสวยมาก แล้วก็ อย่างที่บอกไปก็คือถ้าดูของจริงอ่ะมันจะไม่เหมือนกับสีที่ที่ได้ถ่ายเลยนะครับ ในกล้องมันจะออกเป็นสีเทาๆเนาะแต่ว่าของจริงก็คือแบบดำสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวมาใส่ตะขอกันนะครับ นี่ เมื่อวานคนไปต่อคิวเยอะมากเลยนะครับ ซื้อของขวัญวันคริสต์มาสนี่ครับ ก็จะได้เป็นไซส์ประมาณนี้นะครับ น่ารักน่ารักเห็นไหมครับ เออถ้าสีจริงน่าจะประมาณนี้นะครับ ดูห่างๆหน่อยแต่แต่ในกล้องก็ยังดูเป็น ผมว่าในกล้องมันยังเป็นสีเทาอยู่นะครับ แต่ว่าตัวจริงคือแบบดำสวยมากเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็ไปลองดูกันได้นะครับ ที่ช็อป Louis Vuitton นะครับ ราคา price นะครับ อยู่ที่ประมาณ ก็อยู่ที่ประมาณ ตืดตืดตืดตัวนี้ครับเพื่อนๆ ไหนไหมกล้องเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ Alpha เอ็ม เอ็ม นะครับ LV นะครับ ราคานี้เลยครับผม หกหมื่น บาทนะครับ อันนี้รวม แวต ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ total ก็คือ หกหมื่น บาทนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผม แล้วก็ชอบยังไงไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะมีแกะอีกกล่องหนึ่งนะครับ พอดีซื้อมาสองอย่างนะครับผมให้เพื่อนดูกันนะครับผมหวังว่าเพื่อนคงจะชอบนะครับ แล้วก็ช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Merry Christmas นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ